สวัสดีทุกคนครับ หลายคนคงเคยได้ยินคำว่าภาระจำยอมใช่ไหมล่ะครับ วันนี้ผมนาย kasidej จะพาทุกคนไปรู้จักกับภาระจำยอมนะครับว่าคืออะไรเกิดขึ้นจากกรณีไหนบ้าง แล้วเราจะป้องกันยังไง เพื่อไม่ให้ที่ดินแปลงของเราตกเป็นภาระจำยอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นผมก็จะอธิบายเกี่ยวกับภาระจำยอมแบบง่ายๆก่อนเลยนะครับ ภาระจำยอมก็คือภาระที่เจ้าของที่ดินต้องยอมรับกรรมให้ผู้อื่นใช้ประโยชน์ในที่ดินของตนเองนั่นแหละครับ ซึ่งที่ดินส่วนไหนที่มันกลายเป็นภาระจำยอมนะครับ ที่ดินส่วนนั้นเราก็จะไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มรูปนั่นเองครับ เอ๊ะแล้วการเกิดภาระจำยอมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง ไปดูกันเลยครับ การเกิดภาระจำยอมนะครับ ตัวอย่างหลักๆ เลยก็เช่น การที่เรายอมปล่อยให้คนอื่นนะครับ เข้ามาเดินผ่านแปลงที่ดินของเรา เดินผ่านบ่อยๆ จนมันกลายเป็นทางเดิน หรือว่าใช้สัญจรรถบ่อยๆ จนมันกลายเป็นทางที่รถเนี่ยสามารถขับเข้าผ่านเป็นทางที่เขาเข้าออกประจำแบบทุกคนเห็นได้ชัดอะไรแบบนี้นะครับ หรือเกิดจากการที่เราปล่อยให้คนอื่น มาทำทางน้ำเพื่อการเกษตร หรือทางน้ำเพื่อการสัญจรในที่ดินของเรา หรืออาจจะเป็นการที่เรายอมปล่อยให้ชายคาของบ้านข้างเคียง หรือปล่อยให้หน้าต่างของบ้านข้างเคียงลุกล้ำเข้ามาในเขตที่ดินของเราอาจจะเล็กน้อยนะครับ หรือว่าอาจจะเยอะหน่อยก็ได้ครับ หรืออาจจะเป็นการที่เราเนี่ยยอมไม่ปลูกสร้างอาคารเพื่อบังแสงสว่างบังทิศทางลมแก่ที่ดินข้างเคียงอะไรแบบนี้นั่นเองครับ ซึ่งก็เหมือนที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับ ถ้าหากมันเกิดเป็นภาระจำยอมขึ้นมันจะทำให้เจ้าของเนี่ยเสียสิทธิ์ในที่ดินในส่วนของตัวเองไปนั่นเองครับ แต่ทุกคนก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ เพราะว่าการที่แปลงที่ดินแต่ละแปลงจะกลายเป็นภาระจำยอม มันไม่ได้กลายเป็นง่ายๆทันทีเลยนะครับ เพราะว่าการที่ที่ดินแปลงนั้นจะกลายเป็นภาระจำยอมได้ มันมีหลักเกณฑ์แล้วก็วิธีการข้อกำหนดอยู่ครับว่าจะกลายเป็นภาระจำยอมได้ยังไง ไปดูกันเลยนะครับ การที่ที่ดินจะกลายเป็นภาระจำยอมได้ ในกรณีแรกก็คือการได้มาโดยทางนิกรรม หรือก็คือการที่เราไปตกลงทำสัญญา แล้วก็ไปจดทะเบียนให้ที่ดินแปลงนั้นกลายเป็นภาระจำยอมต่อหน้าเจ้าหน้าที่ที่ดินครับ เช่นในกรณีที่นะครับ สมมุติว่านายแดงเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้นะครับ ต่อมานายแดงได้แบ่งส่วนที่ดินตรงนี้ขายให้นายเขียว แล้วนายแดงกับนายเขียวก็รู้สึกว่าที่ดินของทั้งสองคนเนี่ยมันติดถนนคนละฝั่งใช่ไหมครับ ของนายแดงติดฝั่งนี้ ของนายเขียวติดฝั่งนี้ ก่อนการซื้อขายกันเนี่ยก็เลยได้มีการตกลงทำสัญญากันนะครับว่าเราจะทำถนนนะครับให้มันตัดผ่านเพื่อเชื่อมถนนเส้นทางสองเส้นนี้ให้ใช้เป็นทางสัญจรกัน แล้วจากนั้นนายแดงกับนายเขียวก็มีการระบุในสัญญาแล้วก็ไปจดภาระจำยอมที่สำนักงานที่ดินนะครับว่าให้ที่ดินตรงส่วนนี้เป็นทางสัญจรของทั้งคู่อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเมื่อจดเป็นภาระจำยอมแล้วทั้งสองคนก็จะเสียสิทธิ์ในการใช้ประโยชน์ในที่ดินตรงส่วนนี้ของตัวเองไปนะครับ แต่ว่าทั้งคู่ก็จะสามารถใช้ที่ดินตรงนี้เป็นทางสัญจรได้ ซึ่งผมต้องบอกเลยนะครับว่าการจดภาระจำยอม เราต้องจดที่สำนักงานที่ดินเท่านั้นนะครับ แล้วเราก็จะจดแบบมีค่าตอบแทนหรือไม่มีค่าตอบแทนก็ได้ แบบมีค่าตอบแทนก็คือ มีการเรียกเก็บค่าผ่านทางกันอะไรแบบนี้นั่นแหละครับ แต่ถ้าไม่มีค่าตอบแทนก็คือสละส่วนนี้ไปเลยให้ใช้กันแบบฟรีๆอะไรแบบนี้นะครับ ในกรณีที่สองที่ทำให้เกิดภาระจำยอมนะครับ ก็คือกรณีที่ได้มาโดยผลทางกฎหมายครับ เช่นการใช้ประโยชน์ในที่ดินแปลงนั้นที่อาจจะเป็นภาระจำยอมอย่างสงบเปิดเผยมีเจตนาใช้เป็นระยะเวลานานเกินกว่า สิบ ปี ซึ่งหลักการในข้อนี้มันจะคล้ายกับการครอบครองปรปักษ์เลยครับที่เราเนี่ยปล่อยให้คนอื่นมาใช้ประโยชน์ในที่ดินของเราอย่างสงบเปิดเผยมีเจตนาเป็นเจ้าของเป็นระยะเวลาเกินกว่าสิบปีก็จะได้สิทธิ์ครอบครองปรปักษ์ในที่ดินแปลงนั้นไปใช่ไหมล่ะครับซึ่งหลักการกลายเป็นภาระจำยอมในข้อนี้ก็เหมือนกันเลยครับเช่นนะครับในกรณีที่เราเนี่ยเป็นบ้านข้างเคียงกันหรือว่ามีที่ดินแปลงติดกันแล้วเราก็ปล่อยให้บ้านหลังข้างหลังเราหรือบ้านหลังข้างหน้าเราเนี่ยผ่านเข้าออกถนนเส้นนี้ตลอดเลยนะครับถ้าหากเป็นระยะเวลาเกินกว่าสิบปีไปที่ตรงนี้จะตกเป็นภาระจำยอมโดยที่ไม่ต้องไปจดทะเบียนที่สำนักงานที่ดินนะครับเพราะว่าถ้าหากสมมุติว่าเราเป็นบ้านข้างหน้านะครับแล้ววันนึงเราปล่อยให้เขาสัญจรเกินกว่าสิบปีไปแล้วต่อมาเราอยากสร้างอาคารเพื่อปิดทางเข้าตรงนี้นะครับเพราะว่าเราเห็นว่าเป็นพื้นที่ของเราพอเราทำไปแล้วเนี่ยบ้านข้างหลังสามารถไปร้องเรียนได้นะครับว่าทางตรงนี้มันเป็นภาระจำยอมที่ใช้กันมากว่าสิบปีแล้วซึ่งหากเขามีหลักฐานหรือว่ามีการร้องเรียนและชนะเนี่ยเราก็จะเสียสิทธิ์ในที่ดินแปลงนั้นไปครับเพราะว่าที่ดินตรงนี้มันจะกลายเป็นภาระจำยอมไปแล้วนั่นเองครับหรือว่าในกรณีที่เป็นที่นานะครับซึ่งเราอาจจะไม่ได้ค่อยไปดูดำดูดีแล้วชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ใช้ที่นาตรงนี้นะครับตรงทางเนี่ยสัญจรเข้าออกหมู่บ้านอะไรอย่างนี้นะครับเป็นระยะเวลานานกว่าสิบปีแล้วถ้าหากภายหลังมาเนี่ยเราไปสร้างอาคารอะไรชาวบ้านเขาก็มีสิทธิ์ฟ้องร้องต่อศาลนะครับเพื่อเรียกร้องให้ทางนี้เขาใช้สัญจรต่อไปได้ครับเพราะว่าเขาใช้ประโยชน์จากทางตรงนี้เนี่ยมานานแล้วเกินกว่าสิบปีแล้วทางตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นภาระจำยอมครับแต่ถ้าหากยังไม่ถึงสิบปีเนี่ยเราก็สามารถปลูกสร้างได้นะครับเพราะว่ามันยังไม่ตกเป็นภาระจำยอมแล้วมันก็ยังอยู่ในสิทธิของเราอยู่นั่นเองครับอ่าทีนี้ผมก็อยากจะเพิ่มเติมในอีกกรณีนึงให้นะครับกรณีที่สมมุตินะครับว่าบ้านสองหลังนี้เป็นพี่น้องกันมีที่ดินเนี่ยสองแปลงติดกันนะครับซึ่งตอนที่ญาติพี่น้องเนี่ยซื้อมาพร้อมกันก็คุยกันว่าให้ตรงนี้เป็นทางสัญจรเข้าออกอะไรแบบนี้นั่นแหละครับแล้วก็ไม่ได้มีการจดภาระจำยอมแล้วก็ใช้ถนนเส้นตรงนี้เนี่ยมา ห้าถึงหก เจ็ด ปีแล้วอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าภายหลังญาติคนบ้านด้านหน้าตรงนี้นะครับขายที่ดินให้กับคนอื่นแล้วเจ้าของใหม่ที่เขาเข้ามาอยู่เขาก็ไม่ได้สนใจนะครับว่าจะต้องแบ่งถนนตรงนี้ให้บ้านข้างหลังนะครับเขาก็สร้างเต็มพื้นที่เลยอะไรแบบนี้นะครับแบบนี้เราก็ฟ้องภาระจำยอมไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับเพราะว่าเราเพิ่งมีการใช้ถนนกันมาแค่ หกเจ็ด ปีเองบ้านข้างหน้าเขาก็มีสิทธิ์ใช้ประโยชน์ในทางตรงนี้สร้างอาคารบ้านเรือนทับได้เลยอะไรแบบนี้นั่นเองครับดังนั้นแล้วก็จะเกิดความลำบากแก่ผู้อยู่บ้านด้านหลังนะครับว่าทางตรงนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้แล้วเราต้องไปออกทางอื่นอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าในกรณีที่เราไม่มีทางออกจริงๆที่เราเป็นที่ดินตาบอดเราก็ยังสามารถไปฟ้องร้องต่อศาลได้นะครับให้ศาลเนี่ยเปิดทางจำเป็นให้ครับถ้าศาลเห็นว่าเราไม่มีทางออกจริงๆศาลก็จะอนุมัติพิจารณาแล้วก็สั่งให้เปิดทางจำเป็นให้เรามีทางเข้าออกนั่นเองครับแต่ถ้าหากเรามีทางเข้าออกอื่นอยู่เราจะไม่สามารถร้องขอต่อศาลให้ใช้ทางจำเป็นได้นะครับเพราะว่าเรายังมีทางออกอื่นอยู่ไม่จำเป็นต้องใช้ทางออกที่เป็นทางภาระจำยอมนั่นเองครับดังนั้นแล้วผมก็อยากจะแนะนำนะครับว่าถ้าหากที่ดินสองแปลงตกลงกันว่าจะทำที่ดินบางส่วนของตัวเองเป็นทางเข้าออกเป็นทางภาระจำยอมก็ควรไปจดทะเบียนกันที่สำนักงานที่ดินนะครับเพื่อให้ทางที่เป็นภาระจำยอมนี้มีหลักฐานแล้วก็ยังคงเป็นภาระจำยอมอยู่สามารถใช้ร่วมกันได้เรื่อยๆถึงแม้ว่าเราจะขายแปลงที่ดินตรงนี้ให้คนอื่นไปแล้วแต่ว่ามันก็จะมีระบุนะครับว่าทางตรงส่วนนี้เนี่ยเป็นทางภาระจำยอมจะได้ไม่เกิดปัญหาอะไรกันตามหลังมาในอนาคตครับอาศัยแต่ความเชื่อใจกันมันใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง นั่นเองครับอ่าทีนี้แล้วเราจะมีวิธีไหนบ้างในการป้องกันให้ที่ดินแปลงของเราไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนนะครับตกเป็นภาระจำยอม หากเราไม่ยินยอม ผมก็บอกได้เลยนะครับว่ามันก็มีวิธีง่ายๆเลยครับก็คือการที่เราไม่ปล่อยให้ผู้อื่นเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินของเราแบบฟรีๆไม่ว่าบางส่วนหรือทั้งหมดนะครับแล้วก็ไม่ปล่อยให้เขาใช้แบบเปิดเผย ไม่ใช่แบบเจตนาใช้อะไรแบบนี้นะครับแล้วเจ้าของที่ดินเนี่ยก็ยังต้องแสดงความเป็นเจ้าของด้วยครับแสดงความเป็นเจ้าของเช่น การที่ทำรั้วรอบขอบชิดล้อมที่ดินแปลงนั้น หรือถ้าหากเราใจดีหน่อยเนี่ยก็อาจจะเปิดช่องเปิดปิดเวลาให้เขาเข้าออกเป็นเวลามีไม้กั้นอะไรแบบนี้นะครับรวมถึงเราอาจจะมีการเก็บตังค์เขาทุกครั้งที่เขาผ่านเข้าออกอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ติดป้ายด้วยนะครับว่าถนนตรงนี้เป็นถนนส่วนบุคคลอะไรแบบนี้ยิ่งดีเลยครับซึ่งถ้าหากเราติดป้ายเฉยๆเนี่ยมันอาจจะไม่พอถ้าหากเราติดป้ายแล้วผมก็แนะนำให้ทำประตูหรือว่าไม้กั้นที่มันเป็นหลักฐานแสดงว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของตรงส่วนนี้ ถ้าเขาจะเข้าจะออกต้องได้รับอนุญาตจากเราอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าหากเราพอมีงบหน่อยเราก็อาจจะจ้างคนมาเก็บตังค์เล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับสำหรับเหตุผลที่ต้องทำแบบนี้นะครับก็เพราะว่าโดยปกติแล้วทางมันจะกลายเป็นภาระจำยอมได้ทุกคนจะเห็นใช่ไหมล่ะครับว่ามันเกิดจากการที่เรายอมให้คนอื่นลุกล้ำเข้ามาใช้ประโยชน์ในอาณาเขตที่ดินของเราแบบฟรีๆแบบที่เขาเจตนาใช้แบบที่เขาเนี่ยเปิดเผยเลยว่าเขาต้องการมาใช้ประโยชน์บนที่ดินแปลงนี้ของเราจริงๆซึ่งถ้าหากเราไม่ปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในแปลงที่ดินของเราแปลงที่ดินของเราก็จะไม่ตกเป็นภาระจำยอมอย่างแน่นอนครับเพราะว่าถ้าไม่ใช่ในกรณีที่เป็นผลโดยทางอายุความทางกฎหมายอะไรแบบนี้นะครับทางที่จะเป็นภาระจำยอมได้จะต้องมีการไปตกลงแล้วก็จดทะเบียนกันที่สำนักงานที่ดินเท่านั้นนั่นเองครับซึ่งหากเราไม่ตกลงกันที่สำนักงานที่ดินเนี่ยทางตรงนั้นก็จะไม่ตกเป็นภาระจำยอมอย่างแน่นอน เว้นแต่ว่ามันจะเป็นโดยผลของทางกฎหมายที่ปล่อยให้คนอื่นเข้ามาใช้ประโยชน์เกินกว่า สิบ ปีนั่นเองครับอย่าชะล่าใจกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับถ้าหากมีคอนเทนต์หรือสาระดีๆผมก็จะนำมาแชร์และแบ่งปันให้กับทุกคนอีกนะครับขอบคุณครับ